สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะ วันนี้มาเจอกันนะคะ ก็ ก็ตื่นตอนเช้ามานะคะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะ คนที่ดูอยู่นะคะ ยังไงก็สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะ อ่า วันนี้ก็เข้ามาทักทายนะคะ ตอนเช้า อ่า นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเก้าโมงเช้านะคะ เก้าโมงเช้าเพิ่ง อ่า เพิ่งตื่นได้ไม่นานนะคะ ก็ดื่มทีนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะคะ ดื่มทีกันนะคะ <laughs> นะคะ คอแห้ง <laughs> ขอ ขอดื่มก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่า คุยกันนะคะ เกี่ยวกับ อ่า อ่า ถ้าเพื่อนๆเห็นที่โพสต์นะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหน ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ อ่า สินค้าที่โพสต์ทุกชิ้นนะคะ สามารถที่จะ อ่า ทักถามได้นะคะ ทักถามได้นะ หลังบ้านนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็อันไหนที่สนใจนะคะ จากสอบถามก่อน ยังไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบกลับไปให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะคะ ก็ทักทายกันยามเช้านะคะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะ เหมือนทุกวันนะ เข้ามาทักทายตอนเช้านะคะ ก็คุยกัน อ่า ตามประสานะคะ ไป ไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าก็ทำช่องนะ เพื่อนๆทุกคนที่ทำช่องก็จะเหมือนกันหมดนะคะ อ่า อ่า ก็หนูก็จะมาแบบ แบบประมาณเนี้ย หนูก็จะมาประมาณเนี้ยนะคะ สบายสบายสไตล์เราเนี่ย <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนสินค้าที่ลง ลง อ่า ลงภาพนะคะ ถ้าใครสนใจอันไหนก็ทักหลังบ้านได้เลย เดี๋ยวตอบกลับไปนะคะ ก็เพิ่งตื่นนะคะ ก็เพิ่งตื่นก็เข้ามาก็ อ่า เมื่อคืนนี้นอนดึกไปหน่อยนะคะ ก็เลย อ่า รู้สึกยังง่วงๆอยู่ เพลียๆอยู่นะคะ แต่ก็ขอทำช่องเข้ามาทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือกราฟกำลังขึ้นนะ ก็เลยแบบว่าต้องทำต่อเนื่องเนาะนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าอันไหนอย่าลืมนะ ที่โพสต์ไปนะก็คือส่งได้ทั้งหมดนะคะ ได้รับจริงนะ ทั้งหมดนะ อ่า มีเพื่อนๆที่อุดหนุนกันนะคะ ก็การันตีงานให้ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ่า ส่วนเรื่องวีซ่านะคะ ฝากไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักหลังบ้านสอบถามได้เลยนะคะ ของ ยู เค นะ อ่าส่วนคนไหนที่ผ่านแล้วดีใจด้วยนะคะ ส่วนไหนคนไหนที่กำลังทำยังไม่ได้ผ่านยังไม่ได้เดินทางก็เป็นกำลังใจให้ นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนี่เลยเวลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้พวกทุกคนรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ